เรียกว่าลุกลามกันไปทั่วแทบทุกวงการนะคะสำหรับคดีดังอย่าง The Icon Group ค่ะ เมื่อมีการปล่อยคลิปเสียงนะคะ ที่อ้างว่าเป็นการสนทนาระหว่างบอสพอ นายวรัตพล วรัตวรกุล ซี อี โอ ของ The Icon Group ค่ะ กับผู้ที่ถูกกล่าวอ้างว่าเป็นนักการเมืองค่ะ เพื่อให้ช่วยเคลียร์คดีให้ ภายหลังจากที่คลิปเสียงดังกล่าวถูกเผยแพร่ผ่านสื่อออกไปนะคะ เมื่อช่วงวันหยุดที่ผ่านมาค่ะ ปรากฏว่ามีการให้เบาะแสนะคะ ว่าเสียงดังกล่าวนั้นนะคะ ไปคล้ายกับเสียงของคุณสามารถเจนชัยจิตวณิชรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐค่ะ ต่อมาเจ้าตัวนะคะก็ให้สัมภาษณ์สื่อค่ะ โดยยืนยันว่าไม่ใช่เสียงของเขาอย่างแน่นอนนะคะ และเมื่อกลับจากต่างประเทศค่ะ เขาก็พร้อมที่จะมาชี้แจงเรื่องนี้ค่ะ ขณะที่วันนี้ล่าสุดนะคะพลตำรวจโทปิยะต๊ะวิชัย โฆษกพรรคพลังประชารัฐได้แถลงข่าวเรื่องนี้ค่ะ โดยยืนยันว่าเรื่องนี้นะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะคะ ได้ยืนยันว่าพรรคพลังประชารัฐมีมาตรฐานพรรคที่ค่อนข้างสูงค่ะ ถ้าสมาชิกพรรคไม่ว่าจะมีตำแหน่งในพรรคหรือไม่มีค่ะ ถ้าผิดกฎหมายก็ต้องดำเนินคดีกันให้ถึงที่สุด แต่ถ้าผิดวินัยหรือว่าระเบียบข้อบังคับพรรคค่ะ ก็จะดำเนินการตามมาตรฐานของพรรค และที่สำคัญนะคะ คลิปดังกล่าวนะคะ จนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้มีการพิสูจน์ค่ะว่าเป็นเสียงของใครกันแน่นอกจากนี้นะคะพลตำรวจโทปิยะก็ยังระบุค่ะ ว่าเขาได้พูดคุยกับคนที่ถูกอ้างนะคะ ว่าเป็นเจ้าของเสียงในคลิปดังกล่าวแล้วค่ะ เจ้าตัวยืนยันว่าไม่ใช่เสียงของตัวเองอย่างแน่นอน และก็ไม่มีพฤติกรรมเช่นนั้นนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะยืนยันว่าพลเอกประวิตรไม่ได้มีความกังวลอะไร ว่าจะทำให้เกิดความเสียหายค่ะ แล้วก็เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องเก่าที่เคยเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าอย่างไรก็ดีนะคะ ปัญหาเรื่องคลิปเสียงนะคะ ที่กำลังเป็นประเด็นค่ะ ว่ามีนักการเมืองที่จะต้องการเข้าไปช่วยเคลียร์คดี The Icon นะคะ ดูเหมือนว่าเรื่องนี้กำลังจะกลายเป็นประเด็นใหม่ เป็นปมใหม่ที่ซ้ำเข้ามาในแผลเดิมที่พรรคพลังประชารัฐค่ะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้นะคะ ตัวหัวหน้าพรรคก็คือบิ๊กป้อมเองค่ะ ก็เพิ่งเจอมรสุมคลิปเสียงลับมาแล้วนะคะ เมื่อประมาณเดือนกันยายนที่ผ่านมาค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะ คุณไพบูลย์นิติตะวันค่ะ เลขาธิการพรรคนะคะ ได้ส่งทนายความค่ะ ไปดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ กับผู้ดำเนินรายการข่าวดังค่ะ โดยมีการเรียกค่าเสียหายเป็นเงิน ห้าสิบ ล้านบาทค่ะ และในเรื่องนี้เช่นกันนะคะ ก็กลายเป็นจุดอ่อนค่ะ ทำให้คุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ อดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยค่ะ ไปยื่นเรื่องนะคะ ต่อปปช.ค่ะ ให้เอาผิดพลเอกประวิตรในข้อหาผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงเท่ากับว่านะคะ ทั้งหัวหน้าแล้วก็ลูกน้อง ทั้งบิ๊กป้อมและคุณสามารถเองค่ะ กำลังเผชิญกับเรื่องคลิปเสียงเหมือนกันนะคะ แม้จะต่างกรรมต่างวาระและก็ต่างประเด็นค่ะ แต่เรื่องนี้ต้องยอมรับนะคะ กว่าที่เรื่องจริงจะมีการพิสูจน์เกิดขึ้น แต่ว่าทั้งคู่ค่ะ ก็เสียรังวัดไปไม่ใช่น้อยค่ะ